ระบบสายดินและเครื่องตัดไฟรั่วเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในระบบไฟฟ้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการใช้งาน ดังนี้ 1. ระบบสายดิน การระบายประจุไฟฟ้า ระบบสายดินทำหน้าที่เป็นทางระบายประจุไฟฟ้าส่วนเกิน ที่อาจเกิดขึ้นจากฟ้าผ่าหรือความผิดพลาดภายในระบบไฟฟ้า ส่งผลให้แรงดันไฟฟ้าสม่ำเสมอและลดความเสี่ยงที่จะเกิดไฟฟ้าช็อต การป้องกันไฟฟ้าช็อต เมื่อเกิดความผิดปกติ ระบบสายดินจะช่วยนำกระแสไฟฟ้าลงสู่พื้นดิน ช่วยป้องกันอันตรายจากการสัมผัสโดยตรงกับส่วนที่มีไฟฟ้า การป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้า การมีระบบสายดินที่เหมาะสม ช่วยป้องกันความเสียหายของอุปกรณ์ไฟฟ้าจากแรงดันไฟฟ้าที่ไม่ปกติ เครื่องตัดไฟรั่วหรือ Residual Current Device RCD ทำงานโดยการตรวจจับความไม่สมดุลระหว่างกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าและออกจากระบบ เมื่อพบว่ามีกระแสที่รั่วไหลไปทางอื่นที่ไม่ผ่านสายกลับตามปกติ เครื่องจะทำการตัดการจ่ายไฟทันที การป้องกันไฟฟ้าช็อตเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อมีการรั่วไหลของกระแสไฟฟ้า เช่นจากการเสื่อมสภาพของฉนวน หรือความเสียหายของอุปกรณ์ เครื่องตัดไฟรั่วจะตัดไฟเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดไฟฟ้าช็อตกับผู้ใช้งาน การรั่วของกระแสไฟอาจทำให้เกิดความร้อนสะสม จนถึงจุดที่เป็นสาเหตุของไฟไหม้ เครื่องตัดไฟรั่วจะช่วยป้องกันเหตุการณ์นี้ โดยการตัดการจ่ายไฟทันทีเมื่อพบความผิดปกติ เอาละครับ มาสรุปความสำคัญกันหน่อยนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากลา และหวังว่าทุกคนจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริงๆ ขอบคุณที่ติดตามจนจบครับ ความปลอดภัย ทั้งระบบสายดินและเครื่องตัดไฟรั่วมีบทบาทสำคัญในการลดอุบัติเหตุจากไฟฟ้าช็อตและไฟไหม้ ช่วยรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานและทรัพย์สิน แตมบารี ความเสถียรของระบบ การมีระบบสายดินที่ดี จะช่วยรักษาความเสถียรของแรงดันไฟฟ้าในระบบ ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตอบสนองอย่างรวดเร็ว เครื่องตัดไฟรั่วสามารถตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อมีความผิดปกติเกิดขึ้น ซึ่งช่วยให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างทันท่วงที ทงเจ๋ง ฮ่าฮ่า การติดตั้งและบำรุงรักษาอย่างถูกต้องของทั้งระบบสายดินและเครื่องตัดไฟรั่ว เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามในทุกการออกแบบและติดตั้งระบบไฟฟ้า เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกส่วนของระบบมีความปลอดภัยและเสถียรในการใช้งานในระยะยาว